ครับ ก็วันนี้จะมาพรีวิวนะครับผมรถ สอง รุ่นนะครับเป็น Ducati Desert X นะครับผม เก้าร้อย แล้วก็ตัว Tenere เจ็ดร้อย นะครับ ระหว่าง สอง ตัวนี้นี่ไม่ใช่การเปรียบเทียบนะครับ แต่เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่กำลังมองรถ Adventure ทรงแบบนี้ทำไมถึงต้องเป็นคู่นี้ เพราะว่าทรงมันใกล้เคียงกันแต่ ซี ซี เนี่ยต่างกันราคาต่างกันนะครับผมอ่ะเรามาดูกันก่อนเลยว่า Tenere เจ็ดร้อย เนี่ยจะมีความเพรียวบาง มากกว่านะครับสำหรับตัวของตัวรถนะครับ ตัวเบาะของ Tenere เนี่ยสูงกว่าอย่างชัดเจนเลย นะครับ เบาะสูงกว่าวงล้อเนี่ยใช้เป็นไซส์ขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือยางหลังเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบแปดนะครับผมของ Tenere ส่วนของอ่า Ducati ก็ใช้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบแปดเช่นเดียวกัน แต่ต่างกันตรงที่วงล้อของอ่า Ducati เนี่ยจะเป็นยาง tubeless ก็คือไม่มียางใน แต่ Tenere เนี่ยจะใช้ยางในนะครับผมจะใช้ยางในอยู่นะด้านหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วเท่ากันนะครับผม stroke ช่วงยุบของโช้คเท่ากันนะครับแกนโช้คของ Tenere นี่กับของ Desert รู้สึกว่า Desert จะใหญ่กว่า แกนโช้คจะใหญ่กว่าหน่อย ตัว เบรกจะได้มาเป็นบล็อกแบบสี่ pot Brembo นะครับผมตัวนี้ส่วนของ Tenere เป็น Brembo เหมือนกันแต่เป็นสอง pot ซึ่ง ถ้าใช้ในการขี่ในป่าเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยเบรกเนี่ยไม่ได้มีผลแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ถ้าขี่บนถนนเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนนะครับผม จานดิสเบรกนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมของ Ducati ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ทีนี้ด้านหน้าลองดูมิติตัวรถด้านหน้านะครับ แน่นอน แตกต่างกันตัวไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมของ Tenere สี่ดวง ส่วนของอ่า Ducati เนี่ยจะเป็นสองดวงนะครับผมเป็น แอล อี ดี ด้านในนะครับนี่คือมิติด้านหน้า ตัว Desert เนี่ยจะหนากว่า เห็นได้ชัดเลยว่าจะหนากว่าหม้อน้ำจะเป็นแบบโค้ง นะครับ ส่วน Tenere เนี่ยจะเป็นแบบตรงนะมิติด้านข้างเนี่ยใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวถังใหญ่กว่านะครับผมถังน้ำมันใหญ่กว่านะ ทรงสวยนะบอกตรงๆเลยว่าทรงสวยแล้วก็เบาะของเขาเตี้ยกว่าของ Tenere เจ็ดร้อยนะครับแล้วก็ตรงตรงนี้จะมีความแคบ แคบมากกว่า คือบอกตรงว่านั่งสบายนะ คนขี่นั่งสบาย เดี๋ยวจะคร่อมให้ดูนะครับผมช่วงแฮนด์นะครับ ช่วงแฮนด์ handlebar อ่า flat bar เหมือนกันทั้งคู่นะครับแฮนด์ของอันนี้จะกว้างกว่านิดนึง จะกว้างกว่าตัวนี้มีกันสะบัดมาให้เลยนะครับผมหน้าจอเป็นอ่าจอสีนะครับตัวนี้มีโหมดต่างๆให้ใช้งานมีโหมดมีอ่าคันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับผมก็เรียกว่า ออปชั่นมาเต็ม ออปชั่นมาเต็มในขณะที่ Tenere เจ็ดร้อยไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับเพียวๆเลยคันเร่งเพียวๆเลยนะครับผมจอก็เป็นจอแบบดิจิตอลนะครับผม ส่วนของอ่าคันนี้เนี่ย ตัวฝั่งคลัตช์เนี่ยจะเป็นคลัตช์แบบคลัตช์น้ำมันปั๊มคลัตช์แบบน้ำมัน ซึ่งมันจะนุ่มมือกว่า นุ่มมือกว่าของ Tenere นะครับผมของผมใส่ของแต่งไปแล้วนะครับ นุ่มมือกว่า ตอนที่ไปทดลองขี่เนี่ย ลักษณะของเครื่องยนต์ของ Tenere เนี่ยมันจะเป็น ซี พี ทู ก็คือให้ พละกำลังกับซุ้มเสียงที่เหมือนกับ รถสูบ V ส่วนของ Desert เนี่ยคือจะเป็นรถสูบ L ก็คือไม่ต่างจากสูบ V เพราะฉะนั้นเสียงสองคันนี้คล้ายกันมาก คล้ายกันมากนะครับผมแตกต่างกันตรงที่ของคัน Ducati เนี่ย จะมีโหมดมาให้ใช้ซึ่งแบบ เยอะมาก มีโหมดให้ใช้เยอะมากให้เลือกใช้เยอะมาก แล้วก็มี traction ด้วย ซึ่งพอมาขับขี่กับทางที่เป็นทรายแบบนี้ มันก็ช่วยให้ขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับผม แต่ถามความมัน ผมก็ยังชอบแบบดิบๆที่ไม่มีอะไรมาเลย ใช้การเอา skill เข้าไปใส่ กับการขับขี่มากกว่านะครับผม ราคาแตกต่างกันแน่นอนสองคันนี้นะครับผม ก็เป็นตัวเลือกนะ ตอนนี้ก็มีถ้าหลุดจากตัวนี้ไปก็เป็น จี เอส หนึ่งพันสองร้อย หรือว่าขยับก่อนหน้านั้นก็เป็น Africa Africa Twin นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ไล่สเกลกันขึ้นไปราคาถ้าเทียบกันตรงนี้ ราคาถ้าเทียบกันตรงนี้ Tenere ถูกที่สุด สี่แสนห้าหมื่น นะครับผม ที่เหลือนี่คือโอ้โหไปไกลเลย แล้วก็ Tenere เป็นคันเดียวที่ ไม่มีโหมดอะไรมาให้เลย นอกจากการปิด เอ บี เอส ได้เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูในช่วงของท่านั่งนะครับ ให้ดูของท่านั่ง เดี๋ยวจะให้ดูท่านั่ง อันนี้คือโช้คอ่า เขาเรียกว่าความสูงเท่าเดิมจากโรงงานนะครับ ของ Tenere มันก็จะเขย่งเขย่งหน่อย เบาะตรงช่วงนี้มันจะหนา อ่ะ ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ เขย่ง ลอยๆ อันนี้นี่รองเท้าบูทนะนะ ถ้าเป็นรองเท้าแตะนี่เลิกคุยเลยต้องมาต้องมาอยู่ท่านี้เลยอ่ะ อ่ะ อันนี้ Tenere นะครับ ท่ายืนก็จะอยู่ทรงอยู่ประมาณนี้ ถือว่าท่ายืนดีเลยนะครับ ส่วนของ Desert อันที่ผมชอบนะ โดยส่วนตัว ด้วยความที่เบาะเขานุ่ม แล้วก็ตรงช่วงนี้มันจะแคบกว่าของ Tenere มันนั่งง่าย นี่ครับ เตี้ยกว่าอย่างชัดเจนเลย ศูนย์ถ่วงน้ำหนักจะลงไปอยู่ที่ด้านล่างมากกว่าด้านบน นะครับ ขาถึงอ่ะเนี่ย ขาถึง อันนี้คือโหลดด้านหน้ามาหน่อยนึงแล้วนะ อันนี้เดิมๆเลย ขาถึงนะครับ แล้วก็ ช่วงของช่วงของแฮนด์ อ่า ก็คือทำได้ดี ถ้ายืนก็ทำได้ดีแฮนด์มีความสูงที่กำลังพอดี ดูดีๆมันจะสูงกว่าแฮนด์จะสูงกว่าของ Tenere นะครับ มันก็เลยขับขี่ได้ง่าย ตัวเนี้ยถังที่ใหญ่แต่ก็ ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการขับขี่นะ โหมดต่างๆ ก็ถือว่าให้มา ถ้าคนที่ชอบเล่นโหมด แล้วก็ใช้งานแบบไปในหลาย ๆ ที่อยากให้รถมันช่วยเราเยอะๆ ผมว่าโหมดมันก็มีมีความจำเป็น แต่ถ้าใครที่แบบ เข้าป่าอย่างเดียวลุยอย่างเดียว ผมว่า Tenere น่าจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าไม่รู้จะจ่ายตังค์กับค่าโหมดพวกนี้ไปทำไมนะ โอเคครับ ก็สองคันนี้เป็นตัวเลือก ถ้าสองคันนี้ไม่ไหวก็ข้ามไปนู่นครับ Africa Twin หรือสุดขอบปลายทางเลย จี เอส ครับผม โอเค เดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้เอาไปลอง แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ